ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์ 700 แล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมจะมาบอกทุกคนนะว่าสายฟรี1วันเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่อันดับพลังก่อนเลยนะ อันดับพลังนะวันนี้วันที่ 4 นะผม แต่ว่าผมลง EP นะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 นะผม ซึ่ง EP ที่ 3 เนี่ยพลังผมอยู่อันดับที่ 340 นะ พลังอยู่130,000 นะผม ส่วนพันด่านอยู่อันดับที่ 700 กว่าเลยนะ <laughs> ตัวละครสุดแกร่งนะผมฟูบุกินะอยู่อันดับที่ 379 นะผม กิวอยู่อันดับที่ 23 นะครับผม โอเค ก็เพิ่งจะมาดันนะครับผมตอนเย็นนะ ไม่ได้เข้าเกมเลยนะผม ก็ไม่เป็นไรนะ <coughs> พลังอยู่ที่ 130,000นะผม แล้วมาดูที่ตัวละครนะ ตัวละครก็เหมือนเดิมเลยนะผม ก็เมื่อตอนเย็นนะผมสุ่มได้จักรพรรดิเด็กด้วยนะ แล้วมันมาพร้อมลูกแก้วเลยไง EP ที่แล้วอ่ะ <laughs> คือมันมาพร้อมลูกแก้วเลยอ่ะ ไอ้ลูกแก้วจักรพรรดิเด็กแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะ เหมือนมันอยากให้ทำอ่ะทุกคน <laughs> โอเค ก็อย่างแรกเนี่ย ถ้าผมเข้าเกมมานะ ผมก็จะมาตรงภารกิจนะผม แล้วก็มาทำ quest ให้หมดนะ ก็ quest ไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไปนะผม นี่ ก็ทำไปเลยนะ ทำให้หมดนะครับผม แต่ละวันนะ โอเค อันนี้ก็กดหาเบาะแสไปนะ <coughs> ตรงนี้ก็จะได้พวกเพชร พวกกระป๋อง แล้วก็แบบ ที่อะไรอ่ะ ที่หารูปภาพจิ๊กซอว์อ่ะทุกคน ก็มา ลงกันด้วยนะ ตรงนี้ ลงหาเบาะแสนะผม โอเค ผมก็กด ผมทุกวันผมก็จะทำภารกิจให้หมดนะ นี่ โอเค พอทำเสร็จหมดก็ไปทำอย่างอื่นนะผม ตอนนี้ไซตามะเอ้ย ตรงนี้ตอนนี้ story ผมก็ถึงตรงไซตามะละ ก็ผ่านมูเมงมาแล้วนะผม โอเค เพิ่งผ่านเมื่อตอนเย็นเลยนะ แบบโคตรเกลือเลยทุกคน แล้วก็ดูเอาวิดีโอด้วยนะผม วิดีโอก็ดูเอาพลังงานเหมือนเดิมนะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งวันที่ 4นะผม ก็ ดูเอาพลังงานเหมือนเดิมนะครับ <coughs> พอทำภารกิจเสร็จผมก็จะไปตรงเฮานะครับผม <coughs> ไปตรง quest นะ ไปลงหา quest นะผม ตรงนี้ ก็ไปกดลงหา quest เลยนะ อันนี้ผมเพิ่งเข้าเองนะ ไอเซิร์ฟเวอร์ 700น่ะ ผมเพิ่งลงหาเองนะ quest เพิ่งทำภารกิจนะผม ไม่ได้เข้าทั้งวันเลยนะ แล้วก็ตรงปาร์ตี้ผมก็จะมากดเอาเพชรนะผม นี่มากดทุกวันนะ วันละ 5 รอบนะครับผม นี่ก็กดไปเลยนะ ชึบ มันก็จะได้เพชรด้วยนะ ใครที่ดวงดีหน่อยๆเนี่ยก็แบบ ได้40กว่าเพชรเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เหมือนเราแบบดูเอาวิดีโออะ คุ้มมากนะ ก็มากดกันด้วยนะผม <coughs> ช่วงต้นเกม มันไม่ค่อยมีแบบกล่องของขวัญสีม่วงนะ ถ้าสีม่วงเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบ drop ได้เพชรเยอะขึ้นนะผม <coughs> ถ้าดวงดีหน่อยๆเนี่ยก็ได้50ขึ้นเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็กดครบ5รอบละ นี่จากตอนแรกเพชรผมมีประมาณ200กว่า ตอนนี้มี300แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ไปตรงท้าสู้กิวนะผม นี่ก็มากดท้าสู้กิวด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ตีนะผม นี่ผมยังไม่ได้ตีนะ แล้วก็ตรงพิชิตกิวนะผม มันก็จะให้รับรางวัลด้วยนะ ถ้าเราตีหรือว่าแต้มถึงนะผม มันก็จะได้รับรางวัลด้วย ทำตรงนี้เสร็จก็มากดลดราคาคิวด้วยนะผม นี่ ก็ยังเหลืออีกหลายคนอยู่นะ ที่ยังไม่กดนะผม คิวผม <coughs> ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรออีกทีนึงนะ ค่อยกดรับเพชรนะผม ตรงนี้ก็ถือว่าแบบช่วยฟาร์มเพชรได้เยอะเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าแบบมันเข้ามาตลอดหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีนะ ไอ้ตรงกิวลดราคาเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันแบบมาถาวรเลยหรือเปล่านะ <coughs> ถ้ามาถาวรเลยก็ดีนะผม เพราะว่า ผมเพิ่งเห็นเองอะไอ้กิจกรรมตรงเนี้ย ไอ้กิวลดราคาเนี่ย ผมเพิ่งเห็นเองนะ ตอนมาเล่นเซิร์ฟ695เลยนะผม ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ก็ถือว่าช่วยฟาร์มเพชรได้ดีเลยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย วันหนึ่งก็ได้หลายหลายร้อยเพชรเลยนะ แล้วก็ตรงศึกดวลก็ ลงเอาที่พอไหวนะ แต่ว่า ต้องชนะให้ครบกี่ครั้งเนี่ย6ครั้งนะถึงจะได้เพชรนะผม ก็ลงให้ชนะนะผม ถ้าแบบรู้สึกว่าทีมเราไม่ไหวเนี่ย ก็ไปตีอันต่ำสุดนะ ไม่เป็นไรนะผม อย่างน้อยเราก็ได้เพชรมานะ50เพชร โอเค ก็ตีเอาเพชรเฉยๆนะผม ส่วนลานประลองนะลานประลองก็ตีให้ครบ5ไม้นะผม5ครั้งนะ ไอตั๋วยังไม่ต้องกดนะทุกคน เอาไปกดลานประลองเพชรนะ ส่วนตรงนี้ก็ซื้อเป็น ตั๋วสะพายอัพดาวนะผม แล้วก็ตั๋วสะพายอะไรนะ นี่ ก็เน้นไปที่2อย่างนี้ก่อนนะ ต้นเกม ส่วนตรงคิวเนี่ยก็เน้นไปที่อันนี้เลยนะ ตำรา skill นะผม แล้วก็ หีบสุ่มตำรา skill นะ 2อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ถ้ามีแบบ เหรียญตาคิวเยอะแล้วเนี่ย ก็มาแลกไอ้การ์ด EXP ได้นะผม ส่วนตรงยีนเนี่ยก็จะเน้นไปที่3อย่างนี้นะ นี่ อย่างแรกที่ควรเน้นก็ น่าจะเป็นการ์ดอัพดาวนะ แล้วก็2อย่างนี้นะผม แต่ว่าต้นเกมเนี่ยการ์ดอัพดาวค่อนข้างที่จะแจกเยอะนะ แต่ว่าแลกไว้ก็ดีนะผม แลกไว้ก็ดีนะ ใครที่แบบลง แบบศูนย์มันเรียกว่าศูนย์วิจัยใช่ไหมวะ แป๊บนึง แลบวิจัย <laughs> ไม่ใช่ศูนย์วิจัย ใครที่ลงแบบแลบวิจัยแบบชั้นสูงๆนะ ก็แลกให้หมดเลยนะผม นี่ตรงนี้ด้วย ใครที่เหลือหน่อยเนี่ยก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะ สองอย่างนี้นะ โอเค ส่วนตรงด้วนก็แน่นอนนะว่าต้องแลก หีบแผ่นทักษะนะผม นี่ตรงนี้ก็คุ้มค่าที่สุดนะ เราเวล65นะผม แล้วแบบปลดพลังรัวๆทุกคนแบบ พลังเพิ่มโคตรเยอะอะ ตอนแบบทักษะเปิดนะ แล้วก็หายนะบุกนะผม หายนะบุกก็ลงมา3รอบนะครับผมวันนี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะสักรอบก็มาลงก่อนเลยนะครับผม โอเคมา ก็ลงไว้ก็ดีนะผม ลงไว้วันละ3รอบนะ มันคุ้มค่านะผม แล้วแบบมีโอกาส drop ของม่วงด้วย แล้วก็ได้แบบที่อัพอุปกรณ์อะทุกคน <coughs> วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าลงวันละ3รอบอะวันหนึ่งก็ได้เป็นร้อยอะ ซึ่งแบบที่อัพอุปกรณ์แบบมัน drop ยากมากนะ <coughs> ที่อัพอุปกรณ์มัน drop ยากนะ ในราชาก็ drop ยากนะทุกคน จุดที่เราจะหาได้แบบง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือจุดตรงนี้นะหายนะบุกนะผม ได้วันละ40-50 ถ้าเวลยิ่งเยอะก็ได้ยิ่งเยอะนะผม ก็มาลงกันด้วยนะผมวันละ3รอบ โอเค ลงหายนะบุกเสร็จก็ ส่วนพลังงานผมซื้อ เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มแป๊บ นี่ซื้อถึงประมาณนี้ก็พอแล้วนะ250 250 ไม่ก็380นะผมวันที่4นะ แต่ EP นี้เป็น EP ที่3นะ ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็กระป๋องกด2รอบนะ ส่วนเพชรผมเอาไปซื้อตัวดำหมดแล้วนะผม ตัวดำผมอยู่ไหนละ นี่ตอนนี้ผมมีตัวดำอยู่37ใบนะผม โอเค แล้วก็ ไอตรงโซนรางวัลนะ โซนรางวัลตรงนี้ก็จำเป็นนะผม เป็นแพ็ค360เพชรนะ มาซื้อกันด้วยนะผม ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะ มันรีทุกๆวันจันทร์นะผม ก็มาซื้อกันด้วยนะ คุ้มค่ามากเลยนะ ได้พลังงาน120 แล้วก็ได้กระป๋อง120นะ แบบโคตรคุ้มอะทุกคน มาซื้อกันด้วย <coughs> ซื้อทุกสัปดาห์เลยก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้แบบดองกระป๋องไปด้วย แล้วก็มีพลังงานให้ฟาร์มเยอะนะผม แล้วก็แบบเวลไปไวขึ้นนะ สำหรับสายฟรีนะผม โอเค ส่วนตัวละคร ตอนวันนี้นะของม่วงผมได้ลงไปนิดนึงนะผม ลงไปประมาณ300กว่ากระป๋องนะ ก็ได้มานิดหน่อยนะ มีโจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตี HP แล้วก็ HP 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 หมดเลย <laughs> อันนี้ใส่ให้จีนออสหมดเลยนะผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นของฟ้านะผม นี่ ก็มีประมาณนี้นะ ที่ใช้ได้ก็ มีชิ้นหนึ่งนะ ที่แบบใช้ยาวๆนะผม ที่เหลือก็พอใช้ได้นะผม นี่พอๆถูๆได้ถ่ายไปก่อนนะ ช่วงต้นเกมกลางเกมนะ แต่กลางเกมก็เริ่มจะมีของดีแล้วแหละ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะ ก็ใส่ๆไปก่อนนะผมตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อน อัพฟินิกแมนดีกว่า <coughs> ชึบ กดอัพเลย พลังเด้ง พลังเด้ง 29 ตอนนี้ 300,000 เอ้ย ไม่ใช่ 300,000 130,000ละ จะ 140,000ละ <coughs> ยังอัพดาวไม่ได้เลย อันนี้ <laughs> ไอแลบวิจัยยืนผมยังไม่ได้ลงเลยนะ มันเปิดตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงนะ <laughs> อยู่ด่านหนึ่งอยู่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวจบคลิปค่อยไปลงแล้วกันนะ ก็ควรลงนะทุกคน <laughs> อย่าขี้เกียจเหมือนผมนะ ผมเล่น2เซิร์ฟไง ถ้าอยากคนโหดนะ คือจำเป็นแบบต้องเล่นทุกโหมดนะ อันนี้ก็แบบเล่นจนกว่าจะแพ้เลยนะผม นี่ ก็เล่นแบบทั้งหมดอ่ะ มีอะไรให้เล่นก็เล่นไปหมดเถอะ มันแบบได้ของอัพนะ แต่ว่าผมแบบเล่น2เซิร์ฟไง รู้สึกขี้เกียจนิดหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมาตีไอ้บอสพิชิตกิลก่อนนะ ไอ้อะไรนะ ดร.จินัทนะผม นี่มีโอกาสได้ ใบรับรองมาอัพตัวละครด้วย หรือว่าจะเป็นตาอัพตัวละครนะผม นี่ก็กดข้ามไปเลยนะ ชึบ กดข้ามไปเลย นะ มันจะมีโอกาส drop แบบของอัพหลายอย่างนะ เนี่ย ถ้าใครที่แบบนี่ไง มันจะแบบ drop พวกใบรับรองเนี้ย ใครที่แบบออกกิลต้นเกมก็อดตีบอสไปนะ หลายวันอยู่นะผม ประมาณ2วันได้อยู่มั้ง <coughs> อย่าเพิ่งออกนะ ถ้าเข้ากิลเนี่ย ช่วงต้นเกมนะ ไม่งั้นแบบพลาดของอัพเลยอะ <coughs> ชึบ นี่ไง ได้ตาต่อสู้มานะผม ก็มากดตีทุกวันด้วยนะ ยิ่งแบบ damage เรายิ่งเยอะก็ยิ่งแบบได้ของดีนะผม ชึบ แล้วก็มันจะสุ่มด้วยนะ กดตีไปเลย กดข้ามไป ตีวันละ3รอบนะผม ชึบ นี่ได้ใบรับรองใหม่แล้ว แล้วก็ไปโหลด ไปกดรับของ นี่ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้ไอตั๋วทาสู้โกละ นี่ ได้กี่ตั๋วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ได้ประมาณ6ตั๋วนะ ถ้าเราทำแต้มถึงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเหลืออีกกี่วันเนี่ยเหลืออีก1วัน <laughs> ก็คือพรุ่งนี้ตี 4หมดแล้วดิ งั้นอ่ะ เหลืออีก1วันเองนะ โอ้โห ได้ประมาณ6ใบนะ แบบคุ้มมากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะเก็บทันหรือเปล่านะ อันนี้มันเป็นส่วนตัวนี่ แล้วมันต้องทำไงถึงจะได้รับแต้มอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า น่าจะมาตีพวกนี้แหละทุกคน เนี่ย ตีพวกลูกน้องนี่ไป อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตีเลยอ่ะ แล้วก็ท้าสู้กิวด้วยนะ มาตีกันด้วยนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม สายฟรีแบบทำอะไรบ้างนะ ก็ ทำอย่างที่ผมบอกเลยนะผม ก็พวกภารกิจตรงไซตามะ ตรงเฮาส์ หรือว่าจะเป็นตรงแบบโหมดต่างๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นด้วยนะผม ทุกโหมดเลยนะ ก็เล่นจนกว่าจะแพ้นะ ไอแลบวิจัยน่ะ แล้วก็หลายๆโหมดนะผม ที่ผมยังไม่พูดถึง แต่ว่าถ้ามีก็กดเล่นให้หมดเลยนะ <coughs> จำเป็นนะผม แล้วก็พลังงานก็ซื้อถึง 250 นะ วันที่ 4 นะผม ส่วนกระป๋องซื้อถึง 95 นะ ก็คือกด 2 รอบนั่นแหละ แล้วก็แพ็คตรงนี้ก็มาซื้อด้วยนะผม โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ EP ที่ 3 นะผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ